สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูผักโขมอบชีสนะคะ เชื่อว่าเป็นเมนูประจำบ้านของหลายๆบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามันทำไม่ได้ยากเนาะ ยากตรงที่จะทำให้ไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันแทบจะอร่อยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำไม่นานด้วย ไปลองดูกันค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง ผักโขมนะคะ อันนี้ใช้เป็นแช่แข็ง เดี๋ยวจะต้องไปทำให้ละลาย บีบน้ำให้หมด แล้วก็สับให้ละเอียดค่ะ หัวหอมหั่นเต๋า เบคอนหั่นชิ้นเล็กๆ พาร์เมซานสำหรับคนที่ชอบ และมอสซาเรลล่าชีสค่ะ
เริ่มแรกก็ตั้งกระทะใส่เนยนะคะ แล้วก็เอาหัวหอมลงไปผัดค่ะ จากนั้นก็ใส่เบคอนลงไป ผัดให้เข้ากัน เอาผักโขมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ผัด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 นะคะ สักพักเราก็ใส่นมลงไปนะคะ ใส่ไปเยอะๆได้เลย แล้วก็ผัดให้งวดค่ะ ใส่พาร์เมซานลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยดำ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่าเราจะได้ รสชาติที่ถูกใจ จากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะ โปะหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ อันนี้เนี่ยมันมาเป็นก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วเราไม่มีที่ขูดนะคะ ก็เลยต้องหั่นเองอาจจะดูเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึง แต่ว่าก็ได้ค่ะ อบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอให้ชีสละลาย แล้วก็ยืดน่ากินค่ะ ชีสเริ่มพองแล้วค่ะ
ว้าว
ว้าว
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ บอกแล้วค่ะว่ามันยากที่จะไม่อร่อยนะคะ นี่